สวัสดีครับผมชื่อคังนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นนักร้องประจำภาค ebm วิศวะธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
เย้
เย้
ผมชื่อเมย์นะครับเป็นมือกีตาร์นะฮะอยู่ฟอกซองรุ่นแปดนะครับเย้
ส่วนผมครับชื่อสังครับตากล้องตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาร้องเพลงประจำภาคนะครับ คือ เพลงชื่อ ebm ยัยยาครับ เชิญรับฟังได้เลยครับครับ
อ่าไปฟังกันเลยนะครับ
ebm ยัยยา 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 ทั้งสวยทั้งรวยทั้งหล่อ ไม่มีเงินกูก็ขอพ่อ ถ้าพ่อไม่พอกูก็ขอเพื่อน เมื่อยืมแล้วกูก็ลืมเลือน เมื่อเพื่อนมาเตือนกูก็เบือนหน้าหลบไปละยัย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 ยาเมื่อถึงเวลาใส่เกียร์ม้าเข้าเรียนยัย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 ยา ท่อนต่อไปนะครับ เป็นท่อนที่ไม่มีสาระอะไรเลยครับ รับฟังได้ครับ
ว่าจูที่ก็
ที่โก้ เฮ้ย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  เฮีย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 อีลินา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 อีลิ โอ้แม่งตาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ